สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวด่อนคนโก้มาแล้วครับ หลังจากเราไปมองมาพี่น้อง ได้ปลาแล้วครับ เรามาแวะยามมองครับ นี่มองเฮาใส่ไว้มื้อเช้านี่ครับ ทุ่นมองเฮาครับ ใส่อยู่รอบฝั่งนี่ครับ ขึ้นไปอีกนิดจะเป็นลวงมองบ่าวด่อนครับ ตรงนี้สิเป็นหลุมเป็นหยังล่ะพี่น้อง เป็นเวิ้นครับ บ่าวด่อนเอามอง 3 เซนครึ่งมาใส่ไว้นี่ครับ มื้อเช้านี่ครับ คิดว่าปลายอนต้องถืกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิมีปลายอนบ่ครับ ไปพี่น้อง ออกไปจับทุ่นมองกันครับ 3 เซนครึ่งสั้นเดียวพี่น้อง บ่าวด่อนว่าคิดว่าต้องติดแล้วครับ เพราะว่าปลาจะมารอฝั่งครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ไปพี่น้อง ถึงทุ่นแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ลม ลมพี่น้อง ลมแฮง ลมแฮง มีอยู่ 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 โอ้ พี่น้อง ปลายอน ปลายอน พุ้นน่ะ ปลายอน ปลายอน โอ้ หลอกหมดละ กินน้ำรอฝั่งกันพี่น้องบัดนี้ ปลายอน พี่น้อง ปลายอน กดยากเว้ย มาโดนปลาขอปลาออดกันมาครับ ปลายางครับ มารอฝั่งกันครับ โอ้ ลม ลมพี่น้องเว้ย น้ำยังขึ้นอยู่ครับ ทางหนองคายครับ ครับ ปลายอน น้อง น้อง มาละ ปลายอนพุ้นน่ะ ตัวบ่ใหญ่พี่น้อง แค่ 3 เซนเลยนะ โอ้ ลมแท้เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ กดยากเลยว่ะ กู้บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาใส่แทนครับ กู้บ่ได้ ต้องใส่ที่มันดีเลยครับ ปลายอนเบิดเฮาเอาออกครับ เอา 8 เซนมาใส่พี่น้องบัดนี้ 8 เซนก็คือมีปลายางปลาหยังนะครับ บ่ใหญ่พี่น้อง ถ้า3 เส้นนะ ใส่มอง3 เส้นครึ่งได้ปลามอง3 เส้นครับ น้ำแบบน้ำขุ่นครับพี่น้องมื้อนี้มองกระดำหมด ปลามาเมื่อเช้าเลยครับปลาย้อนครับ โอ้ปวดยากเลยพี่น้อง โอ้มีเป็นเรื่อยๆพุ่นพี่น้องพุ่น โอ้ ตายไปแล้ว ใส่ไว้ผู้เฒ่าดิพี่น้อง น้ำขึ้นเลยเอามาใส่ครับ ใส่แบบบ่กู้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมาใส่แทน เขาก็มี ผมเดี๋ยวว่า เนี่ยพี่น้อง โอ้ ใช่ว่า ลมหนาวพี่น้องลมฝนนี่ ลมแรงครับ อีกกี่มือก็ไหลคุณละครับถึง นครพนมมุกดาหารครับน้ำครับ อีกกี่มือเข้าไปถึงครับพี่น้อง น้ำขุ่นครับงวดนี้ครับ โอ้ยไงพี่น้องรุ่นเนี่ย น้ำขึ้นช่วงนี้อาจจะมีปลาพี่น้องเพราะว่าน้ำขุ่นแล้วครับ คนหมุนได้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาสังกะวาดครับพี่น้องเนี่ยภาคกลางมันห้องปลาสังกะวาดครับ ทั้งหนองคายทั้ง ฝั่งซ้ายมันก็ห้องปลาย้อนแหละครับ ปวดยากเลยพี่น้อง ลมครับลมแห้ง ขาดคนละม่องกันเลย ขาดแต่เฮ็ดไม้ตัวพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็ดอยู่อะ ดึงขาดรถ ปวดยาก ขายปลาซื้อม่องไหมพี่น้องเอ้ยบาทนี้ ม่องขาด ติดดียังตายวะ ฮะ ไปอีก โอ้แห้งแห้ง โอ้พี่น้อง แข็งแล้วตัวนี้ ปลาขาวก็มี โอ้ปลาใช้ม่อง ปนยากครับปลาม่องไส้ครับม่องกัดครับ เดี๋ยวปลาใหญ่มากกว่าพี่น้องบ่าวดอนสิมาใส่นี่แหละครับหมองเก่านี่ละ หมองนี่ปลามาเป็นทางผ่านครับ ตรงนี้เป็นทางผ่านครับไม่มีหลุมครับพี่น้อง ด้านหน้าจะเป็นหาดครับทั้งหน้าเป็นร่วงมองบ่าวดอนครับเป็นหาดครับ พี่น้องโอ้มีต่อไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ตัวน้อยพี่น้อง เป็นคนแซ่บป่ะพี่น้องคุณอ่ะ โอ้คุณ หลังบนละมอง ก็คือสมัยก่อนครับพี่น้องสมัยก่อนนี่โอ้ ได้เป็นร้อยโลครับ แต่ทุกมื้อนี่ก็ได้รอบละ กันว่าถึกสุดก็ รอบละ5-6 โลครับก็คือสมัยกี้รอบละ20-30 โล50 โลแล้วครับ ได้เกือบทุกลำครับพี่น้องสมัยก่อน แต่ตอนนี้ปลาจากน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องปลาย้อน โอ้ลมกระดอไว้มื้อนี้ พี่น้อง ว้า โอ้พี่น้องนี่ไปเรื่อยๆพุ่นอ่ะ โดดอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ พี่น้องมายังเนี่ย โอ้ มายังเนี่ย โอ้ โขนฮะ โอ้ โขน โขน เอา ปลดปลาก่อน นี่อีกโดดอยู่ดอกพี่น้อง บ่าวดอนสิปลดอีกโดดอยู่ครับ นี่ มาครับ นี่ครับ มาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คือสีเงาอยู่ดอกพี่น้องพุ้นนะ ฝากติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้นำเด้อครับเด้อ คลิปใส่มอง ไหลมองแล้วครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ไปพี่น้อง